ไม่ได้นะ เดี๋ยวสักพัก
เฮ้ยชนตัวตัวเลยนะ
ตัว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 เดี๋ยวประกบเออ
ไม่ฟาวนะไม่ฟาวนะ
สวยครับสวย
โอเค
เยี่ยม
เสาแรกเสาแรก
เนี่ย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  มึงอย่าหลงดิ
เฮ้ย
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่กันหน่อย เอ้ยมันหลงว่ะ ไปเลยไป
เดี๋ยวให้น้องมันหน่อยเฮ้ย พื้นที่เราตรงไหนน้องใจเย็นดูพื้นที่ดูพื้นที่ดูพื้นที่
ตัวประกบพอ
ดูพื้นที่เราดูพื้นที่เรา ดูพื้นที่เรา
เนี่ยยืนโซนเนี่ยพอ
มึงระวังเบอร์9
ปล่อยหน้าที่ข้างหน้าปล่อยหน้าที่
ให้เดมเลยไอเดมเลย เดมพอไปไหมอ่ะ
ไปไงช่วยเตะมุมเขาเหรอ
ปล่อยมาดิ
ลงมาดิโซนอ่ะ
ลงหน่อยพี่ลงหน่อยประกบหน่อย
ไอเดมไปเฮ้ยไปไหมอ่ะเนี่ยเบอร์แปด
กลางเนี่ย กลางเฮ้ย
ปล่อยแม่งเล่นสบายอีกแล้ว
โอ้ยเออ เดี๋ยววิ่งหลงอะไรกันวะ
แม่งวิ่งเป็นตัวตัวเลย ไอเบอร์9อ่ะเฮ้ยนั่นน่ะอีกแล้วกูว่าแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย ใครรับใครอะไรสั่งกันหน่อยดิ
เอิร์ธอยู่ช่วยกลางเอิร์ธ
บนเลยบนเลย
เอิร์ธบีบไปเอิร์ธบีบไปกลางเอิร์ธบีบไปกลางไปช่วยไปช่วยเฮ้ย
จอกมาจอกมาจอกมาโซนใครอ่ะ เบนไม่ได้บอลเลย
ไม่เป็นไร
นั่นแหละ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 พอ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  ทิ้งไว้ทิ้งไว้อย่า
โอเค เกมลองดูตัวน้องเกมสั่ง เกมสั่งเลยเกมสั่งเลย เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยไม่ดูตัวเนี่ยเฮ้ยปล่อยแม่งเล่นกันน่ะ จานชนกันจาน
ขอโทษด้วยขอโทษ
หน้าชนกันจาน
ขอโทษกันขอโทษกันขอโทษกันไม่เป็นไรขอโทษกันขอโทษ เกมรับกันได้ เข้าทีเข้าสอง
ไม่เป็นไรเฮ้ยบอลตามค่อยๆเดินเลยไม่เป็นไรไม่อุดแล้ว บอลตามค่อยๆเดินค่อยๆเดินมันวิ่ง เดินพร้อมมันดิ
เฮ้ยเกมรับมาสั่งกันหน่อยดิ
อย่าเปลี่ยนตัวดิ
กัน
เจ็บนะ มันวิ่งแบบ
จานหนึ่งตัว พี่นิก
เป็นตัวครับเป็นตัวเป็นตัวจ้ะ พี่นิก เจ็บปะเนี่ยพี่ เดี๋ยว
เราเติมเลยเราเติมเลย
ค่อยๆทำน้องค่อยๆทำไม่เป็นไร
เอาน้ำให้พี่นิกหน่อยน้ำให้พี่นิกหน่อย
ค่อยๆทำค่อยๆทำ
เจ็บป่ะ
เหมือนวิ่งกับเพก
สวยน้อง
โอเค
ไอ้เบอร์9ว่างตลอดเลยอะ
เกม
ปล่อยได้
สวย
ไป
ไป
สับไปครับด่วน
กลาง
โอเค
โอ้
เฮ้ยกลางเอ้ยหลังเดินเข้าไปเลยเฮียไปตัวเดียว เดินเข้าไปเลยเดินชิดเลย ในที่ตัว44อ่ะปั๊บปั๊บ ปั๊บ
ขอโทษขอโทษด้วยขอโทษขอโทษขอโทษ
ประตูสั่งสองประตูสั่งสองที่ตัวนะอยู่หลังนะอยู่หลังนะ อยู่หลังนะ
เฮ้ยเบอร์ไอ้เบอร์เก้าเนี่ย
เกมตาม44นะเกม แค่น่ะหมดแล้วหมดแล้ว โอมดูนะโอม
โอเค เฮ้ย สวยโอมสวยน้อง ได้แล้วได้แล้ว
จานแชมป์ จานแชมป์ ลองดูตะเบนนะตะเบนไม่ค่อยวิ่งเนี่ยเปลี่ยนได้เปลี่ยน
ตะเบนเจ็บตะเบนเจ็บ
เฮ้ยเอ้าโอ้ยเมื่อกี้ก็บอกว่าเอา
เข้าคนนึงเข้าคนนึง
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเกมตามอยู่มึงเดินชนเลยไอ้เหี้ยเกมตามอยู่เดินชนเลย
ไอ้ไปดิไอ้ไปดิ
เดินชนเลย
ไอ้ไปดิ
เนี่ยแม่งแค่สองตัวอยู่สามตัวมึงเดินชนเลย อย่าให้มาได้
เออเดินติดดิ
เออ
พี่จะดักหน้าบอลเนี่ยวางไปดิ
เออไอ้จัน อย่าให้มานะอย่าให้มาแล้ว อย่าให้มานะ
โอเค
สวยบอล เดินไปเลยเดินไปเลย ตัวหลังได้ก่อนไอ้เกม เล่นง่ายไปเลยเล่นง่ายไปเลยเออ
อีแปดที่ไหน
ไปดิบอล
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเต็มไปน่าจะเหลือประมาณ5 4 5
เอาบอลหน่อย
โอเค
สวยค่อยๆไปเนาะ
บังบอลบังบอล
บังหน่อยบังหน่อย เฮ้ยมันสองตัวเลยเฮ้ย
ลงดิลงดิลงดิ
เราบอลหัวนะ
สวยผม ยิงดิ แม่งเอ้ยนิดเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย เอาบอลกลับไปได้ดิ แล้วต้นดิ ถึงดิ ถึงดิ ถึงดิ
จานดูบอลจาน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอโทษกัน จานดูบอลจาน ไปโจ๊กจุดกันบ้างครับไปไหมครับ
สั่งเบนเปลี่ยน เองมายืนหน้า
เพลง
เอง
ไม่เอาเห็นมันได้ดิมแล้วก็ดิม
เกมแบบนี้นะ บอลมันจะไม่ถึงหน้าเลยใครจะวางให้
เขาเจ็บ มึงกลับไปพิงบอลแล้วก็ชนเลยมึงชนไอ้เหี้ยบอลเขาเจ็บ ปักขวา
เดี๋ยวคุยกันก่อน ผมว่าแต่เฮงมายืนหน้าดีกว่า
ไอ้เหี้ยบอลอยู่สูง
ลงมาก่อนพี่กำแพงก่อนแดงเราก่อน
บอลโอ้ยตายนะเขาไม่ได้เหนือกว่า
โอมโอมด้วยชัดนะโอม เออโอเค
กลางกลางเอ้ยกลางโคนนึง
หันดูบอลดิ อุ้ยแม่
ดูตัวดูตัวอย่ามา
เออลูกนี้แม่งกินยาก นักเก็บช็อตเรื่องง่ายไปลูกนี้เฮ้ย
ไม่ฟาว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 โอเค
เปลี่ยนพี่เบนซ์
ปล่อยมาปล่อยมา โอเค โอเคโอ้ยเหี้ย โอเคบอล ดูเกมรับดูเกมรับนี่เบอร์9เนี่ย
เสาแรกไอ้ เสาแรกเฮ้ยเข้าว่างเลย
ตามเบอร์8หน่อย
อุ้ย
ไปปรับเกมปรับเกม